รู้ยังว่าใกล้กรุงเทพก็มีสะพานแขวนให้เราไปเที่ยว ตอนนี้อยู่ที่ตลาดชุมชนบางเลน มีตลาดมินิมอลให้เราเดิน แต่ไฮไลท์ที่เราจะต้องไปเที่ยวก็คือสะพานแขวน สะพานแขวนแห่งนี้เป็นแห่งที่สองแล้วนะ เชื่อมระหว่างชุมชนวัดบางเลนกับชุมชนบางเลน ตอนเย็นบรรยากาศดีดีสะพานแขวนนี่เขย่าจริงอะไรจริงไป test มาแล้ว แล้วก็โล่งเงี้ยเดินระมัดระวังหน่อยนะ แล้วก็ระวังมอเตอร์ไซค์ด้วย หลังจากนั้นเราก็ไปเดินเที่ยวตลาดกันไง เลือกซื้อเสื้อผ้า เลือกซื้อของใช้ เลือกหาของกิน แล้วก็นั่งชมมองสะพาน อุ้ยนี่จะนั่งติดริมแม่น้ำท่าจีนแบบนี้ก็ได้ ให้อาหารปลาก็ได้ อุ้ยแล้วมันหนาวๆเนี่ยนะ หาของอุ่นๆควันฉุยๆอย่างเงี้ยกินให้ชื่นใจ จัดกระเพาะปลาไปสักถ้วยนี่นั่งตรงนี้ก็ได้นะคะนะว่าเป็นไอเดียส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ดีไอเดียหนึ่งเลยแหละ ขนมครกเจ้านี้อร่อยมาก ฐานกรอบแล้วก็ไส้ไม่เละด้วยอ่ะ วันเสาร์หัวค่ำคนเยอะ รีบมารีบมา